โอเคครับมาอยู่ Rov เช่นเคย เคยเช่น Rov ไหนเว้ยเล่นแวร์นะครับวันนี้ วันนี้ไม่รู้วันไหน แล้วโรมเป็นอาญาด้วย โอ้ยทางนั้นเป็นอลัมจับสวยๆอย่างเงี้ยชอบมาก เฮ้ย เอาดิ วัดดิ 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 เออ ต้นเกมเราพอไหวอยู่ครับ ที่รี่มัน late game นะ ดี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  สวย first blood ทีมกูโดน เปิดก่อนได้เปรียบ ตี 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 นิดเดียว รู้เรื่อง เอ้ย เอาเน็ต โอ้โห ถ้าเน็ตไม่ ping นะ มี มีปัญหา เน็ตไม่ เน็ตไม่ ping อะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อะไรเนี่ย ผมไม่เข้าใจเลยจริงๆ เออ ไม่เข้าใจเลยจริงๆนะ ไอ้ปลาเออไม่มีนะครับผม โอ้โห ไม่มีอะไรละหมัดมาเลย แรด แรด เอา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  flicker flicker โยก เรียบร้อย แวนโคตรสุดนะแค่นั้นพอรู้แค่นี้แหละ เหมือนเพื่อนจะเอามังกรนะ เดี๋ยวขอตีตรงนี้ก่อน โอ้โห เพื่อนเดินเตลิดว่ะ แล้วบนแม่งแพ้ยับเลย โอ้ไหวไปนั่นนะไม่น่าไหว ตีข้างล่างก่อนนะครับ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอ้เลนกลางไม่มีคนอีก ชิบหายแล้วกู
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ขอครับถอยเอ้ย มาดิ จิลลี่ สวย
Defeated an enemy.
อะเราไม่จับผมวะเมื่อกี้ จับไม่ถึงหรือเปล่า flicker ไม่มีหรือเปล่าอะไร แล้วบนโนเนีย โอ้โห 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 บน บนว่าไง อือฮือ อือฮือ อีกตัวหนึ่งไป โอ้ย บน บนไหวหรอวะ ตีมังกรล่อไปก่อนครับ ถ้าตีได้ก็จะตี ไม่น่าตีได้นะอารัม โอ้โห อารัมมาวะ โอ้โห ตีไม่ได้วะ เสีย เสีย พอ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  ไม่เอาดีกว่า เฮ้ย อารัมมันจะเอาอะ โอ้โหนิดเดียวโอ้ฟิ
ป้อมเลนมังกร
ทีรี่เสีย flicker นะเมื่อกี้ อะไรวะ บ้าจริงเอ้ย พลาดนิดหน่อยนะช็อตเมื่อกี้ เอาใหม่เราแก้ตัว
ถูกโจมตี
เพราะกลัวจะหายไปเอ้ย หมัด โคตรแรง แรงใจ โอ้ย เล่นโดนยำเล่นไม่ออกเลยโอ้โห ปีเรสบอกโดนยำเล่นไม่ออกเลย ข้างล่างนี้ก็โดนเหมือนกันครับ ออฟแดงเปิดไปแล้วครับจังหวะนี้เอาไงเพื่อนเติมเติมเติม เอาดิมาดิเอาดิเอาดิ ไหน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 มัน เงย โอ้โหมันเต็มหน้าผมเลย โอ้ยแล้วบนเอาอีกแล้วครับเฮ้ยบนสู้คีล่าเหรอป่ามันคือใครวะ สวยเด เอาแรดว่าไง แรดว่าไง ไปไหนแล้วแรด วาร์ปก่อนเลย วาร์ปชิวชิว ชิวๆไป สวยได้แล้วครับผม โอ้โห โทษนะพวกไม่เป็นไรพี่แบกเอง หน้ากากอีกาจะแบกเองหน้ากากอีกาจะแบกทุกคนเองเออเอาง่าย โอ้โห อะไร อะไรกันนี่ จะฮักไม่ได้ ได้ล่างครับชิวๆชิวๆดิได้ล่าง โอ้โหมากันแล้วเจ้าแม่กวนอิมเอ้ย โอ้โห โอ้แล้วบนตรงนี้จัด ได้อยู่มั้งบน ด้านล่างอย่างนี้ว่าไงครับคีราบวิ่งมาอย่างนี้เปิดตีเข้าไปยัดครับ โอ้ยมันไม่เข้าอ่ะ ไม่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 ไหวนี่หว่าไม่ตึงพอนี่หว่า เอาง่ายผมผมหมดเกินเนี่ยทีมฝั่งตรงข้ามต้องยอมถอยให้อะเมื่อกี้ อืม เอ้ยพอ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  ใจเย็นอย่ารีบเล่นเกินไป คนไทยครับเฮ้ย ตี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  แล้วบนโดนอีกแล้ว น่าจะได้ป้อมกลางโอ้โหไม่ได้ได้มั้ง เอาดิโอ้ไม่ได้ โอ้โหได้แล้วแต่ไม่ได้ป้อมกลางคลิปเหลือตัวเดียวเอง โอ้มากันแล้วโอ้เสียดายมากครับตอนนี้ โอ้โหต้องถอยอะถอยดีไหมถอยดีกว่าเว้ยแต่ขอเอาคลิปไปด้วยละกัน อ่ะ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  อ่าอู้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 เออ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 อะไรของมึง เฮ้ย ยัดไปเลยได้ลำ มาดิหมดหมดตี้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  เฮ้ย นิดเดียว เรียบร้อยแวนเฮลซิงไปดิ แล้วแล้วแต่เดียวจบได้ปะเนี่ย จบได้ป่ะอยากรู้ อยากรู้ก็ จัดให้ดีแรดบอกโอ้โหชิบหายแล้วกู โอ้เมื่อกี้แรดแม่งเตะหัวหลุดเลย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อ้าวแล้วโดนแล้ว จังหวะนี้ ใจเย็นดิ ใจเย็นเราบัตโดนไล่โอ้โหไม่น่ารอดอ่ะเรียบร้อยมีเดสอีก ไปทีละตัวเลยวะ อืมผมด้วยนะมั้งเนี่ย โอ้ห้าหนึ่ง ไอ้บ้าเอ้ยห้าหนึ่งเฮ้ย โอ้ย เอ้า โอ้โหโคตรสุดเลยแวน เมื่อกี้อ่ะช็อตห้าหนึ่งอ่ะเกือบเก็บหมดอ่ะถ้าทางนั้นไม่ถอยอ่ะเออก็มาดิครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ของจริงไม่ของจริงก็ดูกันเอา หนักละไอ้เหี้ยหนักละ เล่นเกมอย่างเงี้ยเล่นนะครับ เฮ้ยเฮ้ยกลางโดน อือหือ เงย flicker ยัดเลยไหมแต่ข้างล่าง flicker ยัดได้นะ มาดิทีนี้อะไรอะอะไรอัศวินอัศวินดำเหรอ อืม ฟิก เอ้ย โอ้โหรอดได้ไงวะ แม่งเราฟิกมันฟิกตามทำไมมันรู้วะ โอ้รู้จะเอ้ย ว่า มาไหมเนี่ย ถ้าไม่มาผมจะไหลล่างแค่นั้นแหละ เก็บมันมันมาแต่มันอ้อมไปไหน แล้วป้อมจะได้ปะถ้าได้คุ้มอยู่นะโอเคได้ป้อมแล้วตรงกลางมันน่าจะเอาดัก มันน่าจะเอาดักต้องถอยมาก่อนนะ ถอยมาก่อนถอยมาก่อน ไอ้ได้ก็จะไอ้ได้โอ้แล้วบนโดนยับเลย โอ้ยเจ็ดสองสามครับสกอร์เรายังสวยอยู่ สวยหรูสกอร์สวยหรูแต่ damage หมูหมูอันนี้ไม่เอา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  โอ้ยเกือบล่วง จะบ้าตายแวนแม่งเกือบล่วง จะฮักไอ้ได้ก็ โอ้โห ไอ้แรดโอ้โหทุกคนจะอันติยันมา ใจเย็นใจเย็นพนมสวยอย่าจับผมก็พออย่าจับผมก็พออย่าจับผมก็พอโอ้โหเรียบร้อยเลยดีอาหลับไม่หัวหมอ อาหลับไม่หัวหมอจับตัวตึงอันดับหนึ่งของโลกอ่ะโอ้ย สวย บนได้อยู่วะ อืมทางนั้นได้ dark นะเมื่อกี้มันนัดมันตีกันเฉยเลยอ่ะ ตอนผมตายมันตีกันเฉยเลยอ่ะงงเลยอ่ะ สุดจะทนคนใครตีอ่ะคนจะทีอ่ะคนตุยทยอ่ะอะไรของมันนะ ตีตี buff ไปก่อนนะครับขอ buff เลยเลยกันบัตเตอร์ฟลาย นี่ตอนนี้จังหวะนี้ มีแค่ผมกับอาญาแหละมั้งที่จะแบกทีมได้กับ mage เพราะคนอื่น damage นี่ต้นเกมทั้งนั้นเลย และนี่มันจะ late game แล้วไง เอาไงต่อชีวิต ไปกันที่ป้อมบนกันก่อนเลยนะครับจังหวะนี้แตกไปแล้วนะครับ เอ่อ เอาดิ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 โอ้ย มันอ้อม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 จาน โอ้เยอะ ได้แล้ว ได้สอง เว้ยหมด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 อย่างนี้หมด โอ้โหมันไม่เอาอ่ะ ต่อเลยดิ ต่อเลยดิไปไหนกันน่ะ ต่อเลยดิ บัตรไม่มา โอ้บัตรไม่มา แล้วเพื่อนเข้า คนก่อนเลยเฉยเลย โหได้ปะเนี่ย โอ้มันเกิดอีกอะทางนั้นอะ ได้หนึ่งโอ้โหตายก่อนอะ ถ้าไม่ตายไม่จบนะ โอ้โหถ้าถ้าไม่ตายจบ เอาใหม่นะครับ เมื่อกี้พลาดกันไปนิดหนึ่งไม่นิดหรอกนะครับ นิดคืออะไรไม่รู้จัก แต่จังหวะนี้ ขออนุญาต หาตังก่อน เกมนี้เราโคตรก๊อตเลยนะจะบอกให้ ตัวแม่ง โอ้ทันไหมเนี่ย ผมไม่ทันเฉยเลย ไม่ทันได้ไงอ่ะ
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
โอ้ปล่อยบนเราลงล่างอีก ใจเย็นก่อนเสียใจเย็น เกมนี้ต้องเล่นใจเย็นนะครับต้องเล่นกันรวมกลุ่มเป็นระบบระเบียบ เป็นระบบระเบียบแล้วเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ของเรา
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่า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  อย่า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 ถอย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  ไม่เอานะครับ เล่นอย่างนี้ไม่เอาไม่ชอบเลย เอาบัตรแปลอะไรคนเดียวเหรอเพื่อนโอ้โหชิบหายแล้วกู ถ้าลงไม่ทัน แล้วเพื่อนตายหนึ่งด้วยตายตรงไหนวะเนี่ย ถอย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 เพื่อนถอยเลย ถอยยาวมันอยู่ในบ้านแล้วจุกรูบอยถ้าไม่ถอยก็ชิบหายกันหมดนี่ละ แล้วว่าไงครับตรงกลางนี้เปิดมางี้ปั๊บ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 ไหน อ้าว คลิปหมดแล้วเหรอ เอา dark ปะ ปั๊บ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 ไม่น่า dark เอ้ยบัตบัตบัตเอ้ย โหชิบหาย ไปไกลยังวะ แสดงว่ามันเอา dark นะครับเพราะว่า เมื่อกี้บัตเดินตามป่าแล้วไม่เจอเลยนั่นไงมาละใช่จริงๆด้วย คีราตี dark คนเดียว แต่ไม่เป็นอะไรนะครับเพราะว่าผมยื้อเอาไว้แล้วแต่จังหวะนี้มันตี dark นะครับผมรู้เลย เอาไงเออไม่ตีว่ะไอ้เหี้ยมันเอาเล่นเพื่อนไอ้เหี้ย บนมีตัวนี่ โอ้ถอยถอยเถอะถอยเถอะ ไม่น่าได้ เอาบัตรเอาฟ้าเฉย โอ้โห ทันไหมเนี่ย โอ้ไม่น่าทันว่ะ ทันปะเนี่ย เว้ย โอ้โห แลกกันครับสามสาม โอ้ยอะไรวะเนี่ย อะไรวะโดนแรเตะตุยหมดเลยเอาละข้างล่างว่าไงครับ พญาโดน ทันไหมทันไหมทันไหมวิเลสเกาะคอหมับสวยวิเลสจิ๊บจิ๊บจิ๊บสวยโอ้แต่เทลี่แรงว่ะเลยเกมอ่ะไม่ใครจะเอาลงวะ นิดเดียวเองอ่ะเทลี่มัน อะไรของมันวะเทลี่อ่ะคือแบบ มันจะวิ่งเร็วอะไรปานนั้น แวนวิ่งไม่ทันเลยนะ เฮ้ย สวยครับ ได้ตัวหนึ่งก่อน ตอนนี้นำหนึ่งศูนย์แล้วนะครับ หนึ่งศูนย์เราได้เปรียบแล้วนะจังหวะนี้ ขออนุญาตเดินกลับไปเติมเลือด เอาแล้วบน โอ้โหบนโดนไปลึกกันยังเพื่อน โอ้ยงี้ก็เรียบร้อยดี เอาไงไหวปะ ยังคิดคิดได้อยู่นะ แต่ว่าโอ้โหฟรีเลยข้างบนเอ้ยวี วีเลสหลับ โอ้โห เฮ้ยวีเดหลับเว้ย โอ้โหวีเดหลับ โอ้ผมคนเดียวแล้วผมกับอาญาคนเดียวแล้วโอ้จะการยังไงวะเนี่ย เออคือยอมตายดีกว่าวะเฮ้ยได้แล้วปะสวย อย่างน้อยก็ได้ตัวหนึ่งอ่ะโบโบ โอ้ตีตีตี อะไรอ่ะ งงใจเลย ข่อยแพ้ได้ไง ก็คือ เมื่อกี้ต้นเกมกลางเกมเกือบ late game อ่ะเราเล่นได้กันหมดเลยนะ แต่ว่า late game เนี่ยไปพลาดนิดเดียวนะต้องข้างบนอ่ะเออ เฮ้ยเสียดาย ก็คลิปนี้ไม่เป็นไรคลิปหน้าว่ากันใหม่เจอกัน bye bye see you again.